โอ้
One, two, three, come on!
โอ้ เดี๋ยว
Come on, come on.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอดเข่าเฝ้าคัน เหมือนเดิมครับวันนี้วันหยุดออกหมายหาปลาทำกับข้าวกินกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ปลามาทำกับข้าวหรือเปล่า ไปลุ้นกันพร้อมกันเลยครับ
อ้าวเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูเนี่ย โอ้ตรงไง
ขยงขยงขยง พูด
ปูมัน
ต้มต้มเอ้ยต้มด้วยเนี่ย
ปูมัน
เออเนี่ยเราพูดว่า
โอ้ตะเพียนมาแล้วตะเพียน เพียนลาบมาแล้ว
บอกได้ว่าซ็อกเกอร์
แม่น
ทั้งพี่อีกทั้งพี่อีกอู้เอียงเนี่ย
โอ้
พูดนะ
โอ้
ดีดตับตับมาแล้วนะ
สองเลยวะ
เดียวนะยันโมอยู่
โอ้เสียบมันโพด
เข้าปากแค่อันหมดนะเขาอยู่
โย
เขาอยู่เขาอยู่
บอกว่า3 เม็ดเลยวะ
โอ้ย ดูถูกกู
โอ้ย หลุดหลุดหลุด
โอเคโอเคใส่งามครับ
โอ้ยมัน
แม่นอยู่บ่ล่ะ
ไม่รู้ กูบอก เดี๋ยวห้าว่าปอง นี่ เกือบตายน้ำ
ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่
เกือบตายน้ำวะ กูไม่การตอบโต้เลยเอาขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
กูบอก มันบอกว่า อยู่หันกัน จะหนาบ่บอกหันบอก โอ้ 3 โลวะ
โอ้ตะเพียนตะเพียนฝ่ามือครับฝ่ามือ
กินแล้วนี่จะมันอยู่นะ
ระวังสั่นนะ
โอ้ใส่ลาบเลยลาบเลยนี่
ตั้งเฉย
ทันเลย
เบา
ๆอยู่
บ่อยู่บ่อยู่
โอ้ปานนั้นเลย ดึงปานนั้นบ่อยู่เลย โอ้ ใส่งามคือเก่าครับใส่งามคือเก่า โอ้ปลาหน้าหนาวนี่มันก็ ตัวใหญ่เถอะวะ
ปั้นมากแรกกันเบาๆเนี่ย
เต็มกำ โอ้ ยังวะ โอ้ยหลังจากรอคอยมานาน มันก็มา เงียบ หลาย <laughs> แต่ละคนครับ เงียบเงียบเงียบ
แองกูอยู่หอดได้หอดเที่ยงคืน
ย้ายไม้ครับย้ายไม้เงียบเงียบเงียบครึ่งวันละ ไปดูผลงานครึ่งวันกันครับ เตรียมตัวย้าย ผลงานครึ่งวันโอ้ พอได้อยู่ครับ งานครึ่งวันพอได้อยู่ครับ พอได้ลาบพอได้ลาบ แต่ก็เงียบมากครับเดี๋ยวย้ายไม้ก่อน ทำกับข้าวกินไม้ใหม่ แล้วก็ลุยกันต่อ ไป มาครับ ถึงไม้ใหม่ของเราแล้ว กำลังลงเบ็ดครับ ไม้ใหม่เพิ่งย้ายมาถึง นี่กำลังเปิดไม้ เดี๋ยวทำกับข้าวครับเที่ยงแล้ว
ตัวเลย
โอ้ยตอดเลย
ลาบ ต้มหัว ต้มหัว น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวใส่ปลาลงไปครับ โอ้ย เน้นๆ เลยครับ เน้นๆ
หัว มันสิหวาน โอ้ ผมดีๆ ลงมาก็
ครับผม
โอ้ ฮ้อน
โอเคครับ ขึ้น
โอ้ ขนกูไหม้เบิดแล้วโลด
เนี่ย
ขนไหม้เบิดแล้วโลดวะ
แม่ง 3 หน่วย 10 บาท บักนาว โอ้ย เอามาขายวะ
ก็ต้องมีอย่าง โอ้ ไม่ไงวะ ชิมดู ว่าแซ่บอยู่
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ต้มปลากะสุกแล้ว ไป เตรียมจัดพาข้าวกินกัน แจ่วครับ ลาบปลาครับ ต้มปลาครับ ไก่ต้มครับ ไก่ย่างครับ เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือลาบปลากับต้มปลาครับมื้อนี้ มาเด้อครับ มาเด้อครับ กินข้าว มาเด้อ
ครับ ครับ
ไปเบิ่ง
เอา
เบิ่งหม่อง
บักนาวใส่อีกบ่
แล้ว ผมแล้ว
บ่าย 2 แล้วนี่
เสาร์
ผมกำลังแซ่บ ผมเนื้ออยู่
แข่งขันงัวไม่กินหรอก
น่าขว
ตื่นวะเนาะ
อันนี้มากครับขวแล้ว
ยิ่งงานเนาะ
เป็นตะกินไม่อย่าง เป็นตะกินไม่อย่าง
ตัวออนไลน์เนี่ย
ใครเห็นบ่
โตนะ
มันแข็งเลย
โอเคครับหลังจากกินข้าวเสร็จเมื่อตะกี้นี้เราก็ได้ย้ายหมายมาอีกหมายที่3แล้ว อันนี้เงียบมากเงียบมาก จะส่งงานครับ แล้วก็ กลับบ้าน นอน ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ